ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามทาง YouTube Channel นะครับช่องแกะกล่องนะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยกันในเรื่องของ สุดยอดของเทปที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดย สำรวจจาก กลุ่มเสนอราคาใน Facebook แล้วก็ถูกบันทึกไว้ โดยเพจคนรักเทปวินเทจนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเทพแห่งเทปในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเป็นราคาเทปที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่มีราคาถึง 40,000 บาทนะครับเทปม้วนนั้นก็คือ เทปของวง paradox ชุดแค้นผีนรกนะครับ แค้นผีนรกเป็น1ใน3อัลบั้มใต้ดินของวงร็อกนะครับที่มีสีสันฉูดฉาดนั่นก็คือวง paradox นะครับ วง paradox มีเทปใต้ดิน3ชุดนะครับ ชุดแมลงวันสเปนนะครับ ชุด And My Friend แล้วก็ ชุดแค้นผีนรกนี้นะครับแล้วก็ทั้ง3ชุดมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเทปวง paradox เนี่ยที่เป็นเทป rare จริงๆเนี่ยนะครับเขาตั้งใจจะสร้างให้มัน rare จริงๆนะครับก็คือผลิตน้อย เป็นเทปทำมือนะครับออกแบบปกเองทำเองนะครับแล้วก็มี โค้ดลับของแต่ละม้วนที่แตกต่างกันนะครับ แค้นผีนรกเป็นอัลบั้มใต้ดินอัลบั้มสุดท้ายนะครับต่อจากอัลบั้มแมลงวันสเปนแล้วก็ Paradox and My Friend อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แค้นผีนรกเนี่ยได้จำหน่ายในช่วงที่ออกอัลบั้ม Summer แล้วนะครับก็คือออกอัลบั้มหลักไปแล้วนะครับก็มาทำใต้ดินเทปแรออกมานะครับ เทป แค้นผีนรกเนี่ยยังไม่เคยออกเป็นซีดีนะครับเพิ่งจะมาทำซีดีออกมาไม่กี่ เดือนมานี้เองนะครับ แล้วก็ผลิตแค่2ครั้งนะครับครั้งแรกผลิตในปี 2000 จำนวน100 ตลับแล้วก็ ปี 2001 อีก100 ตลับนะครับทำให้มี 200 ก๊อปปี้ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ เอาไปขายทาง วางตามแผงเทปแบบอินดี้นะครับแล้วก็สมาชิกวงก็เอาไปขายเองนะครับแล้วก็ สั่งทางไปรษณีย์นะครับเขียนจดหมายมาซื้อนะครับแล้วก็ฝากธนาณัติมาแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไปให้นะครับ ในช่วงที่ออกเทป ใต้ดินนะครับ paradox ก็มีการติดต่อสื่อสารกับแฟนเพลงด้วยการออกนิตยสารแบบทำมือด้วยกันนะครับ เรียกกันว่าตาต้าแม็กนั่นนะครับมีการโปรโมทอัลบั้มใต้ดินในนิตยสารนี้ด้วยนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับอัลบั้มแค้นผีนรกมีการผลิต ในรูปของ cassette ถึง 2 ครั้งนะครับและครั้งละ100 ตลับ วางแผงได้ไม่นานนะครับถูกเรียกเก็บจากแผงทั้งหมดนะครับแค้นผีนรกมีจุดสังเกตเทป 3 จุดนะครับก็คือปกเทปทำจากกระดาษสีดำอีกแรกเลยนะครับหากจะดูของจริงนะครับชื่ออัลบั้ม และรายชื่อเพลงที่เห็นเป็นกระดาษนั่น นะครับ ไม่ใช่เป็นกระดาษแบบพิมพ์เนื้อเดียวกันนะครับเป็นแปะลงไปเลยนะครับ พิมพ์มาแล้วก็ตัดแปะลงไปนะครับสติกเกอร์ตรงสันเทปเป็นรูปเด็กผู้ชายเขียนข้อความว่า Tata Record เนี่ยนะครับจะต้องเป็นสติกเกอร์พลาสติกนะครับแปะลงไป นะครับแปะลงไปแต่ถ้าเป็นสติกเกอร์เป็นกระดาษธรรมดาเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ ตลับเทปจะต้องสกรีนเท่านั้นนะครับไม่มีการเขียนด้วยลายมือใดๆทั้งสิ้นนะครับก็3ลักษณะนี้นะครับเป็นเทปแท้นะครับก็คือ ปกเทปต้องทำจากกระดาษสีดำนะครับชื่ออัลบั้มนะครับและชื่อเพลง จะต้องตัดแปะลงไปในปกนะครับแล้วก็สติกเกอร์สันเทปจะต้องเป็นสติกเกอร์จริงๆนะครับไม่ใช่สติกเกอร์กระดาษเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่สติกเกอร์กระดาษนะครับแล้วก็ตลับเทปสกรีนนะครับ เห็นได้ว่าเทปของ paradox ทุกๆชุดนะครับทุกๆชุดที่เป็นเทป rare เนี่ยหรือที่เป็นเทปทำมือเนี่ยจะมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมของวงการนักสะสมนะครับจะมีการประกวดเทปของ paradox โดยเฉพาะเลยนะครับการประกวดจึงทำให้นักสะสมนิยมนะครับเทปชุดแค้นผีนรกชุด ที่มีราคาสูงที่สุดในประเทศไทยนี้เคยได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศอันดับที่ 3 จากการประกวดเทป Dog Radio Meeting นะครับซึ่ง มีสมาชิกของวง paradox มาร่วมด้วยนะครับในการตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นว่า จึงมี รางวัลการันตีนะครับในการนำมาเสนอราคานะครับแล้วก็ เป็นที่แน่นอนด้วยว่าการเสนอราคาสร้างความฮือฮาให้กับคนสะสม paradox เป็นอย่างยิ่งนะครับราคา 40,000 บาทถือว่าเป็นเทป นะครับที่มีราคาสูงที่สุดในวงการเทปนะครับถ้าจะรวมเอาทั้ง 3 อัลบั้มลงไปด้วยแล้ว paradox ก็จะเป็น 1 ในเทพแห่งเทปนะครับเทพแห่งเทปแรนะครับที่เป็นเทปใต้ดินที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ในเวลาอันใกล้นี้นะครับครบรอบ 20 ปีแค้นผีนรกก็ได้มีการผลิตเอาเทป ชุดแค้นผีนรกออกมาวางจำหน่ายในปี 2020 นี้นะครับก็จำนวน 222 ม้วนนะครับ ซึ่ง 2,000 กว่าม้วนเนี่ย ก็ได้รับการจอง ไปในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่า ราคาเทปสูงถึง 40,000 นะครับ กลุ่มที่จะสะสมคงสู้ไม่ไหวนะครับ มีการผลิตออกมา วางจำหน่ายอีกหนึ่งรอบในราคาที่ถูกนะครับ 690 บาท ก็ถือว่า เป็นการทดแทนตลาดนะครับทำให้ผู้บริโภคได้รับ ซื้อในราคาที่ถูกลงกว่าที่จะเป็น เทปสะสมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ 690 ก็คงจะมีคนได้นำเอามาฟังนะครับ แล้วก็มีเพลงพิเศษ บวกเข้าไปด้วยอีกหนึ่งเพลงนะครับ ก็ไปหาซื้อเอาตามตลาดนะครับ ห้องเสนอราคาหรือห้อง จำหน่ายเทปมือสองก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับ ในช่วงนี้ เพจคนรักเทปวินเทจและก็ช่อง YouTube Channel แกะกล่องก็บันทึกให้เทป paradox ชุดแค้นผีนรกเป็น เทพแห่งเทปในเมืองไทยนะครับ ที่มีราคาสูงที่สุด ในปี 2020 ครับ ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้ สวัสดีครับ